มีอะไรหยุดผู้ชายคนนี้ได้บ้างคะ ปั่นทุกวันจริงๆค่ะ ตะเอ๋ กี่รอบแล้วคะทำไม มันจะหลายรอบแล้วนะคะคุณตา
ตลาดมาเรือรอบเดียว
คุณตานะคะ คุณตาหมูของเรานั่นเองนะคะ คุณตาหมงของเรานั่นเอง พี่โอทิ้งหนูเลยเหรอ พี่โอนะคะ พี่โอกับพี่ปัดนะคะ
ซุปเปอร์เห็นวิ่งอยู่แค่นี้
คุณตา เช้านี้ อากาศก็ดีเหมือนเดิมค่ะวันนี้ อากาศแจ่มใสค่ะวันที่1 ตุลานะคะ1 ตุลา 67นะคะ อันนี้ก็ เป็นอากาศสดชื่นเหมือนเดิมค่ะไม่มีแดด ถ้าแดดแจ้ง จางปางไปก็ไม่ดีแดดพอดีพอดีนะคะพอรับวิตามินซีคุณตาก็ปั่นน่าจะได้ครบรอบเดี๋ยวคงไปรออยู่ จุดแต่ผมคุณตาไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเด้อ